วันนี้นะคะ ทุกคนบีก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูบ้านมือสองซึ่งอายุ 30 ปีแล้วนะคะ ทุกคนของญี่ปุ่นนะคะ บ้านมือสองของญี่ปุ่นที่อายุ 30 ปีนะคะ ทุกคนจะราคาเท่าไหร่ แล้วก็มีความกว้างเท่าไหร่นะคะข้างในพื้นที่เขาจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนแบบสวยไหมนะคะ แล้วก็ แบบลักษณะของบ้านญี่ปุ่นเนี่ยข้างในเขามีห้องนอนยังไงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ หลังจากที่บีได้บอกกับเกือบทุกคลิปนะคะ ทุกคนว่าถ้าบีมีอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าแบบบีได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะบีก็จะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดู แล้วก็เราก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ทุกคนบีก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูบ้านมือสองซึ่งอายุ 30 ปีแล้วนะคะ ทุกคนของญี่ปุ่นนะคะ บ้านมือสองของญี่ปุ่นที่อายุ 30 ปีนะคะ ทุกคนจะราคาเท่าไหร่ แล้วก็มีความกว้างเท่าไหร่นะคะข้างในพื้นที่เขาจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนแบบสวยไหมนะคะ แล้วก็ แบบลักษณะของบ้านญี่ปุ่นเนี่ยข้างในเขามีห้องนอนยังไงนะคะ มีห้องน้ำยังไงแบบสัดส่วนของเขาเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะบีก็จะไปดูบ้านนะคะ ทุกคนซึ่งก็ใกล้ๆกับบ้านบีเนี่ยนะคะ ทุกคนห่างประมาณ 50 เมตรเองนะคะ ซึ่งป๊าป๊าก็จะไปดูนะคะ ทุกคนกับแม่ย่านะคะ ตอนนี้ก็รอให้เข้ามานะคะ เรานัดกันกับเขาตอน 10 โมงนะคะ ซึ่งตอนที่บีถ่ายวิดีโอตอนนี้ก็คือ9โมงครึ่งนะคะ ทุกคนบีก็กำลังรออยู่เนาะ ซึ่งวันนี้นะคะ ทุกคนบีก็จะได้แบบไปดูบ้านมือสองครั้งแรกนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปรอชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนบีก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนบ้านหลังแรกนะคะ ทุกคนอันนี้มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ ทุกคน 117.19 ตารางเมตรนะคะ ทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศตรงหน้าบ้านนะคะ ทุกคนคือสวยมากเป็นภูเขาลูกเดียวกันกับที่บ้านบีเลยนะคะ ขึ้นมาหน้าบ้านนะคะ ทุกคนก็จะเป็นประตูหน้าบ้านแบบนี้เลยค่ะ คือสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนคือแบบสมราคามากเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนมีอายุ 30 ปีแล้วทุกคน คือแบบดีมากแต่ว่าได้รีโนเวทไป1ครั้งแล้วนะคะ นี่เป็นตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ในบ้านนะคะ วันนี้ก็มีแม่ย่านะคะ ทุกคนแล้วก็สามีนะคะ เดินมาดูด้วยค่ะ ไม่ห่างไกลจากบ้านบีด้วยนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบพวกรองเท้านะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ในบ้านนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็พากันเดินดูรอบบ้านนะคะ ทุกคนก็จะมีซาโจ้นะคะ หรือว่ามีคนดูแลนะคะ ทุกคน ซาโจ้ก็คือคนที่ดูแลนะคะ เป็นแบบ นายหน้าขายบ้านนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะพามาดูเดินรอบบ้านเลยนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ทุกคนสามารถมองออกไปตรงแบบสวนหญ้าได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะคะ ทุกคนมีต้นไม้ประปรายนะคะ แต่ว่าไม่มีคนมีคนอยู่นะคะ ทุกคนแต่ว่าเขาก็แบบไม่ได้แบบว่าจะทำความสะอาดแบบอะไรมากมายนะคะ ทุกคนก็คือถ้าเรามาอยู่เราก็จะทำความสะอาดได้สะอาดมากกว่านี้ค่ะ นี่เดินมาในห้องรับแขกนะคะ ทุกคนก็เขาก็ปูแบบพื้นนะคะ ให้เป็นพื้นนุ่มๆนะคะ ทุกคน พื้นที่แบบปกติก็คือจะเป็นพื้นไม้นะคะ เดินเข้าไปตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นห้องครัวค่ะ คือห้องครัวเขาสะอาดมากทุกคน สะอาดจริงๆบียังชอบเลยอะ่ะ บ้านคนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนจะสะอาดมากๆ ดูแบบเหมือนใหม่นะคะ ถึงเฟอร์นิเจอร์จะเก่าผ่านไปกี่ปีนะคะ ทุกคนอะไรก็แบบเหมือนใหม่มากๆเลยนะคะ เดินเข้าไปตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ นี่มีแบบว่า เครื่องซักผ้านะคะ หน้าอ่างอาบน้ำนะคะ ทุกคนเดินเข้าไปอีกข้างในก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ คือดีมากๆ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ บ้านของญี่ปุ่นก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ ทุกคนอ่างแช่น้ำนะคะ หรือว่าโอฟุโรนะคะ แบบให้เราอาบน้ำได้สบายๆผ่อนคลายนะคะ หลังจากที่เราอาบแบบทำงานมาเหนื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนตรงอ่างอาบน้ำนะคะ ทุกคนก็จะสามารถเปิดประตูออกมาข้างนอกได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ทุกคนก็แบบมีสามารถแบบเวลาแขกมาก็สามารถเข้าตรงนี้ได้เลยนะคะ ดีมากๆเลยทุกคน คือบ้านหลังนี้คือแบบยอดเยี่ยมมาก เดี๋ยวบีพาขึ้นไปดูข้างบนค่ะทุกคน ขึ้นข้างบนนะคะ ทุกคนแบบบันไดคือเขาแบบชันมากทุกคน บ้านญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนเป็นแบบนี้เกือบทุกบ้านเลยนะคะ คือแม่ย่าก็แบบค่อยๆเดินขึ้นนะคะ ทุกคนบีก็บอกว่าเอ้ยระวังระวังนะคะ คุณแม่อะไรอย่างเงี้ย คือแบบอันตรายมากนะคะ ทุกคนแต่บ้านญี่ปุ่นเขาก็จะแบบ safety แบบดีมากๆเลยนะคะ พื้นข้างบนนะคะ ทุกคนก็จะเป็นพื้นไม้นะคะ มี3ห้องนอนนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ห้องก็ประมาณนี้นะคะ นี่ ก็มีคนดูแลนะคะ ทุกคนห้องนอน คือแบบก็แบบตรงนี้ก็จะเป็นเตียงแบบเตียงเตี้ยๆนะคะ ทุกคนไม่มันแบบไม่ได้สูงเหมือนบ้านเรานะคะ ทุกคน ห้องนอนก็จะมีห้องใหญ่1ห้องนะคะ ทุกคนเดินเข้าไปข้างในคือแบบบรรยากาศดีมากเปิดที่แบบรับแสงดีมากนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ตรงนี้บีชอบตรงนี้มาก คือแบบเวลาแสงส่องออกมานะคะ ทุกคนคือดีมาก แล้วคนที่เช่าบ้านนะคะ คนที่ดูแลบ้านอยู่ตรงนี้คือเขาชอบดอกไม้ทุกคน คือแบบดอกไม้เยอะมากแบบเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ก็สไตล์ก็แบบเรียบๆง่ายๆนะคะ เขาก็อยู่กับหมานะคะ2คน นี่แบบ มีต้นไม้ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ ทุกคนก็ซึ่งแบบรกมากๆ แต่ว่าคือเขาแบบรกแบบมันแบบดูแลดีอะทุกคน นี่นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของชั้นบน มีห้องน้ำ2ห้องนะคะ ก็คือห้องข้างบนแล้วก็ห้องข้างล่างค่ะ จากมุมห้องใหญ่นะคะ ทุกคนก็แบบกว้างมากๆเลยนะคะ แต่เตียงเขาก็แบบเตียงประมาณ 3.5 ฟุตนะคะ ทุกคนก็เลยแบบดูห้องกว้างเป็นพิเศษเนาะ ส่วนบ้านของญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนส่วนมากเขาจะไม่ค่อยแบบมีตู้เสื้อผ้าเยอะแยะนะคะ ทุกคนก็จะมีตู้เสื้อผ้าสำหรับที่แบบว่าอยู่ในห้องเลยอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวดูจากข้างในบ้านแล้วนะคะ ทุกคนดูชั้น2เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวบีพาไปดูรอบๆบ้านกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอป๊าป๊าค่ะ หลังจากดูข้างในเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ้านกันดีกว่าค่ะทุกคน คือแบบบรรยากาศคือดีมากอยากได้แบบนี้ที่ไทยมากเลยค่ะทุกคนป๊าป๊าโอนังไงชิมัสได้โปรดซื้อให้หน่อย <laughs> เอามาต่อบ้านกันค่ะทุกคนนี่เป็นพื้นที่บ้านนะคะ ทุกคนก็จะมีแบบว่าผลไม้เยอะมาก ตรงนี้ก็คือโมโม่นะคะ หรือว่าลูกพีชที่เรารู้จักนะคะ พื้นที่บ้านก็แบบถ้าเรามาทำความสะอาดอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนก็แบบถอนหญ้าเล่นๆไปอะไรอย่างเงี้ย คือแบบดีมากพื้นที่กว้างนะคะ แบบสามารถให้ลูกเล่นได้อะ คือตรงนี้ดีมากแล้วก็มีแบบว่า มีที่ตากผ้านะคะ ทุกคนมีห้องแอร์นะคะ ทุกห้องนะคะ ทุกคนก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ แล้วก็เห็นไหมระเบียงข้างบนตรงเนี้ยก็จะสามารถดูได้นะคะ ตอนนี้ป๊าป๊าก็คุยกันถามแบบราคากันนะคะ แล้วก็จะมีที่ระบายน้ำด้วยนะคะ ทุกคนระบายชอบพูดกลับกันน่ะทำไมไม่รู้ ก่อนถ่ายวิดีโอขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วก็ ซาโจ้แล้วนะคะ เขาอนุญาตให้ถ่ายนะคะ ทุกคน ระหว่างสามีบีคุยกับซาโจ้นะคะ ทุกคนบีก็เดินเล่นนะคะแล้วก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะ เดี๋ยวพยายามถ่ายทุกมุมทุกซอกทุกมุมให้ดูเลยนะคะ ทุกคนคือก็อยากให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ ว่าบ้านที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงเหมือนบ้านที่ไทยไหมนะคะ เพราะว่าที่ไทยบีก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดมากมายนะคะ ทุกคนเพราะว่าก็ไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> หัวเราะเสียงเบามาก ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็มองออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคนก็จะเห็นภูเขา ตรงนี้ก็คือก้อนเดียวกันนะคะ ลูกเดียวกันกับที่บ้านบีเลยนะคะ ภูเขาเนาะ นี่บรรยากาศดีมากทุกคน ส่วนบ้านญี่ปุ่นนะคะ เขาจะ private มากๆ ก็คือแบบมีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ ขนาดบ้านมีนะคะ ทุกคนมาอยู่แบบเกือบ2 ปีแล้วไม่เคยรู้จักข้างบ้านเลยค่ะ ไม่เคยเห็นหน้าข้างบ้านเลยนะคะ ทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวบีพาไปดูข้างล่างนะคะว่าจะเป็นยังไง หลังจากที่บีถ่ายรอบแรกใช่ไหมทุกคน นี่คือบันไดขึ้นบ้านนะคะ ทุกคนบ้านหลังนี้ก็ชันอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคน พอเดินลงมานะคะ ทุกคนเดินลงมาจากข้างบนนะคะ เราก็จะมีที่จอดรถให้นะคะ เป็นโรงรถ1โรงนะคะ แล้วก็จอดรถเล็กได้1คันนะคะ แล้วก็มีมอไซค์แล้วก็สามารถจอด สามารถแบบเก็บของอย่างอื่นได้แบบมากมายเลยนะคะ แล้วก็หน้าโรงรถเราก็สามารถจอดรถได้ 1-2 คันเลยนะคะ บ้านหลังนี้ก็คือแบบคุ้มมากๆ ทุกคนบีก็ดูบ้านหลังนั้นเสร็จแล้วนะคะ บ้านหลังนั้นนะคะทุกคนอยู่ในราคา 1,280 มังนะคะ ทุกคนก็ราคาไทยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวบีลงไว้ให้ดูข้างล่างนะคะ เพราะว่า <coughs> มันประมาณ 3 ล้านไหม3 ล้านบาทประมาณนี้นะคะ ทุกคน คือข้างในก็คือสวยมากนะคะทุกคนเพราะว่ามีคนอยู่นะคะเขาก็จะให้คนมาเช่าอยู่ ไม่ใช่เช่าสิเขาให้คนมาดูแลนะคะ ทุกคนก็คือมาอยู่แบบ ทำความสะอาดคือดูแลบ้านนะคะ ทุกคนไม่ให้บ้านเก่าอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งคนที่ดูแลนะคะเขาก็ดูแลดีมากๆทำความสะอาดนะคะ ทุกซอกทุกมุมแล้วก็บีชอบมากเลยเพราะว่าเขาชอบ ปลูกต้นไม้นะคะ คือปลูกต้นไม้ที่แบบ ตอนนี้ทุกคนก็ฮิตมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะบีก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ แล้วก็จะไปดูว่า รายละเอียดจะเป็นยังไงต่อนะคะ ซึ่งตอนนี้พ่อป๊าป๊าก็กำลัง คุยกับซาโจอยู่ก็คือกับ เจ้าของนะคะ ที่เขากำลังจะมาขายนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้บีก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ มาแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าบ้านมือสองของญี่ปุ่นเป็นยังไงนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้ โอ้หอบ เดี๋ยววันนี้บีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บีด้วยนะคะ เดี๋ยวบีมีอะไรใหม่ๆนะคะบีจะมาแชร์ทุกคนได้ดูได้นะคะ ทุกคน ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย